สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ด็อกเตอร์โน นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับนะฮะแนะนำมาต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องของการดู password WiFi บน Windows สิบ กันไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาอีกว่านะครับ ถ้าบนสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถดูได้หรือเปล่านะครับ เบื้องต้นอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยบนสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับหรือว่า Android เนี่ยสามารถดูได้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าเชิงลึกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android เนี่ยจะต้องปลดล็อกนะฮะในส่วนของสิทธิ์ในการเข้าถึงเครื่องซะก่อนนะครับ หรือที่เรารู้กันดีนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง iOS ก็เป็น jailbreak นะครับ หรือว่า บน Android ก็จะเป็นการ root เครื่องนั่นเองนะครับ ซึ่ง สอง อย่างนี้จริงๆไม่แนะนำให้ทำนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ผมมีวิธีการนะฮะดู password WiFi อย่างง่ายบน Android นะครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อที่เอาไว้ใช้งานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของเวอร์ชั่นของ Android อยู่เหมือนกันนะครับ การใช้ การเรียกดูลักษณะแบบนี้เนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่ Android เวอร์ชันเจ็ด ขึ้นไปนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้หมดนะครับ วิธีการเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Galaxy Note เก้า นะครับ ให้เพื่อนไปที่ เป็นเวอร์ชันสิบ นะครับ Android นะครับ เป็น โทรศัพท์ Samsung นะครับ หรือจะใช้ยี่ห้ออื่นก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ ให้เพื่อนไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่า พอตั้งค่านะครับ ให้เพื่อนมาที่การเชื่อมต่อนะ การเชื่อมต่อ นะครับ พอมาการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ให้เพื่อนติ๊กไปที่ตรง Wi-Fi ที่เพื่อนเชื่อมต่ออยู่นะครับ พอติ๊กไปเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าต่างนี้เนี่ย ด้านหลังนะฮะ ด้านขวาของตัวชื่อ Wireless นะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีตัวฟันเฟืองอยู่ให้เราจิ้มเข้าไปเลยนะครับพอเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนดูตรง คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับ คิว อาร์ Code ด้านล่างจิ้มขึ้นมานะครับ ระบบก็จะทำการ ตั้ง คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนเนี่ยบันทึกรูปภาพนะฮะก็คือจิ้มไปตรงด้านล่างนะฮะ ซ้ายมือตรงนี้ ที่เขียนว่า บันทึกรูปภาพตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะพอบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเปิดตัว โปรแกรมนะฮะสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมลงไว้แล้วนะ เป็นโปรแกรม คิว อาร์ Code อะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถที่อ่าน คิว อาร์ Code ได้นะฮะ สามารถลงได้นะฮะ ไปโหลดเอาที่ Play Store มีเยอะแยะเลยนะครับ พอโหลดมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเลือกภาพนะครับ ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้ นะครับ ตรงนี้นะฮะ พอเลือกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้โปรแกรมอ่านค่านะครับ ก็จะได้เห็นไหมฮะ ชื่อ Wi-Fi จะเป็นชื่อด้านบนนะครับ ส่วน ดับเบิลยู พี เอ เนี่ยก็คือในส่วนของอ่าการเข้ารหัสนะครับ การเข้ารหัสนะฮะ การเข้ารหัส ก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้สังเกตนะครับ ใต้คำว่า ดับเบิลยู พี เอ นะครับ ก็จะเป็นรหัส WiFi ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งง่ายมากนะฮะสำหรับการดู password บน Android โดยไม่ต้องรูทเครื่องนะครับ ก็สามารถที่จะ มีวิธีการค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ การใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะฮะเหมือนบน Windows นะครับว่าเราจะต้องทำการเคยเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านั้นนะครับ ต้องเคยเชื่อมต่อไว้แล้วเท่านั้นนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยระบบเองก็จะไม่สามารถที่จะเรียกในส่วนของ Password WiFi มาได้ครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเพื่อนถามมานะครับ วันนี้ผมก็ มาแนะนำแล้วกันนะครับ วิธีการง่ายๆในการดู Password WiFi บน Android นะครับ ส่วน iOS นะครับ ก็ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเครื่องยังไม่ได้ปลดล็อกนะ อันนี้ก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเขามีแอปอะไรลักษณะแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ รบกวนฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ